คนไหนไม่มีน้ำอดน้ำทน
อ่า
ไปขนาดไหนเขาก็ไม่ชอบเราพูดบอกเลยฉันเอาเลยจะอยากจะเป็นนี่เป็นคนไม่มีน้ำอดน้ำทนทำงานที่ไหนไม่ได้ยืดไม่ได้ยาวทำได้ทุกเดือนก็บอกแล้วทำได้ทุกปีก็บอกแล้ว
ทุกคนนี่คือการไลฟ์
ไม่มีปัญหา เพราะนี้คือ
เรากำลังจะขึ้นไปบนสวรรค์นะคะ <laughs> สังเกตได้ว่ามีเมฆหมอกลงมา
ไม่ไม่ทำหน้าเอง จึงเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่ชอบคนที่ไม่มีน้ำอด
โถพี่ฟ้าต้องอุ้ม เราอ้วนขึ้นบันได
เราชอบคนที่มีน้ำอดน้ำทนฉันใด คนอื่นก็เช่นเดียวกันอย่างนั้นแหละ
ช่วยดันมามี
คือเขาก็ชอบคนที่มีน้ำอดน้ำทน
แต่ว่ามามีไม่ต้องขึ้นไปจนสุดก็ได้นะ
เราจึงต้องสร้างอัธยาศัยจิตใจของเราให้เป็นคนมีน้ำอดน้ำทนเป็นเบื้องต้น ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้ว่าคนนี้น่ะไม่มีน้ำอดน้ำทน
วันนี้เราอยู่ที่ภูเขาทองนะครับ
มาทำบุญวันเกิด
ใช
ทำอะไรแล้ว
่
กวีเมื่อกี้ถวายเพลพระไปเรียบร้อย
ไม่มีน้ำอดน้ำทนก็ต้องรู้เหมือนกันต้องรู้ แต่ไม่ใช่หมายความว่ารู้แล้วเราก็ต้องสร้างความไม่มีน้ำอดไม่มีน้ำทนให้เกิด
แล้วเราก็ถือโอกาสมาเคาะระฆังกวี
ไม่รู้ยังอยู่อ่ะเขาอาจจะย้ายไปแล้วก็ได้นะที่รัก
ขึ้น เหมือนกับเขา
ไปใครเขาจะไปย้ายน่ะ
เพียงแต่ทราบเท่านั้นแหละ ว่าเอาคนนั้นไม่มีน้ำอดน้ำทน แล้วเราก็มาพิจารณาตนเอง ให้เป็น
ส่วนพี่ธีร์น้องพีก็ขึ้นไปแล้วนะครับ
และสร้างน้ำอดน้ำทนให้มีขึ้น
ไกลลิบ
จะทำงานอันใดต้องมีน้ำอดน้ำทน จะประพฤติปฏิบัติธรรมต้องมีน้ำอดน้ำทนฝึกฝนตัว
ๆ
ข้อ
เดี๋ยวนะ
เดินนำหน้าเราไปก็ได้นะ
สุดท้าย เมื่อมาลีอวิเว
ไม่ได้หรอกที่รักเราต้องดูแล
มาอวิเวกนะ เราไม่ทำไม่ถูก ท่านได้พูดไปแล้วเหมือนกันในรายละเอียดรายละเอียดจริงๆรวมความแล้วก็คือจะทำอะไรก็ตาม
สวยเนาะ มาแล้ว
จะพูดอะไรก็ตาม
เมื่อยขา เดินไปก่อน
พยายามที่จะไม่ ให้ครับ อย่าทำอะไรอย่างผิดผิดพลาดพลาด อย่าพูดอะไรอย่างผิดผิดพลาดพลาด ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วขึ้นโรงขึ้นศาลพูดผิดผิดพลาดพลาดผิดคุกติดตารางแน่นอน นี่คือความเป็นเรื่องของศาล แต่ว่าเราอยู่ธรรมดานะก็ต้องพยายามที่จะไม่ให้ ความผิดความพลาดเกิดขึ้นในการกระทำในการพูด จะขึ้นไหนไปไหนหากไม่
นี่ไงก็พ่ออุ้มไง
ระมัดระวัง ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นพระสมาธิก็คุณทำอะไรก็
สวัสดีครับ
ขาหักแข้งหัก
นี่ไงก็พ่ออุ้มตีนี้เรา
ขาหัก
โอ้
ก็ไม่ระวัง
อ่ะ
เดือดร้อน
ไลฟ์อยู่นะถือดีๆถือ
ฉันใดก็ดีการงานของเรา
เอามา
เหมือนกันแหละ
เอ๊ะปึ๊บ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 
อย่าให้ผิดอย่าให้พลาด
เอาอันนี้ไง
อย่าให้งานหนัก
เอาไม่เอานี้เหรอ
อย่าให้งานหัก
พอตีนะ
พระพีไปสิพระพี
อย่าให้วาจาที่พูดออกไปเป็นวาจาที่หักเป็นชิ้นเป็นอัน
โอ้ โอ้เอาเปล่าพระพีเอาเปล่า ฮะอุ้ย
อุ้ย
พระพีมาไหม
ใคร
เอาอีก
ต้องการคน
ไปช่วยพ่อหน่อยแล้วไปช่วยพ่อตีหน่อยแล้ว
เร็วไปช่วยพ่อหน่อยมันหนักเร็ว
พลาดพลาดแล้ว
เอาจับพ่อพ่อไว้
ทำต่อ
ไปสิช่วยพ่อเรามันหนักนะมันหนัก
แต่นะหนึ่ง
ไม่ต้องการ
สอง
ไม่ต้องการ
สาม
ปัง ไปเร็วพ่อพี่ไปเร็ว
ดีแล้ว
ไปเร็วพ่อพี่เร็วไปสิไปพี่ฟ้าอุ้มไงพี่ฟ้าอุ้ม
เราก็ต้องสร้างคุณธรรมข้อนี้ให้มีเป็นจิตใจของตนเอง
หนูยังไงก็ได้ไม่กิ้งลงไปนะลูก
สนุกปะ
คนไม่มี
เอาอีก เอาอีกนะ
แม้ยังเป็นปุถุชนอยู่ต้องผิดพลาดพลาดแต่เรา
เดี๋ยวป้านุชจับขา
อ้าว
ก็ต้องไม่ผิดน้อยพลาดน้อย
อ้าว
เรายังเป็นปุถุชนอยู่ก็ต้องประพฤติปฏิบัติ
ไปแล้วนะครั้งสุดท้ายแล้วนะอ่ะมามือ
ต้องอย่างนั้น
พี่เอาไหมลูก
ไม่คิดปลอม
หนึ่งสองสาม
คิดอยู่
อยู่ไหมเนี่ยพี่เขาตีแบบนั้นอะ
ต้องนึกว่าแม้เราจะเป็นปุถุชนก็จริงแต่เราไม่มีความผิดความพลาดน้อย
ตีไหมพ่อพี่ตีไหม พ่อตีแรงๆ ตีแล้วมันมีเสียงด้วย
ไม่
พ่อลงมาแล้ว
นะเอาไหมเอาไหม
จะตีด้วยหรือเปล่า
ลองหน่อยลองหน่อย
เพราะสังคม
ไม่เอา
ไม่เอา
ต้องการคนที่ไม่ผิดไม่พลาด
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
คนใดมีความผิด
ไป
คนใดมีความผิดความพลาดมาเราจะให้สะสาง
ไปแล้วเดินต่อไปไป
แล้ว
พี่บีมพี่บีม
ฉีกวาง
จึงต้องสร้างคุณธรรมข้อนี้คือความ
โอ้ย กลัว
คือการทำไม่
กลัว
อ้าวเมื่อกี้หนูไปขี่เขาอยู่
กลัว
รู้ว่าเสียงดัง
เลยลูก เมื่อกี้หนูไปขี่เขาอยู่เลย
กลัว
รวมแล้วก็เป็นราชธรรมสิบประการด้วยกัน
ไปลูกไป
แต่พี่เขาเคาะระฆังเหมือนกัน
ผู้ที่สนใจในเรื่องธรรมะสิบ
ขอบคุณที่ส่งดาวมาให้นะคะบอกว่า
เอา
ประการ
Happy
อะไรลูก
นี้
Birthday Daddy Beam ขอบคุณคุณจะ
อุ้ยอุ้ยไปเคาะเร็วป่านนี้นี่
คุณจะแตม
แล้วนำมาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติจงให้เข้าถึง
แล้วมีคุณใบเฟิร์นส่งมาให้ด้วย
เพื่อที่จะรู้ ทำที่สิบประการนี้ได้ แล้ว เมื่อ เกิดคุณธรรม ในชีวิตจิตใจแล้วเราจะทำ ที่ถวายเป็นพระราชกุศล
เสียงใคร
แด่องค์สมเด็จบรมราชินีพระราชสังฆราชเจ้า รวมความง่ายๆพูดง่ายๆว่าถวายให้แก่ในหลวงของเราด้วย เมื่อเราได้ทำดีแล้วเราก็ดีแล้วก็ให้ความดีนี้ไปถึง แก่พระบาทและพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วย
พระอยู่ไหนไม่ใช่มังลูกพระอยู่ไหนหลบหลบให้พี่เขาเดิน
นี่แหละท่านทั้งหลายราชธรรมทั้งสิบประการ
กับพี่เขาหน่อย
พระมหากษัตริย์ในจักรีวงศ์หรือแต่ต้นมาตั้งแต่กรุงสุโขทัย
ไป
ท่านได้ทรงประพฤติปฏิบัติมาเป็นจนกระทั่งเป็นประจำ
โอ้โอ้ระวังครับ
พระราชฤทัยของพระองค์ไม่บกไม่พร่อง เมื่อเราอยู่ในแผ่น
มอง
ปนุ
ดิน
ไม่เห็นเลย
ษปนุษจุงน้อง
อันมีพระมหากษัตริย์
หน้าจอนี่คือ
พี่
ที่ทรงสมราชการอย่างนี้ก็หันมาสนใจและประพฤติปฏิบัติใน
แทบมองไม่เห็นอะไร ใดๆ
มัน
ราช
มามิ
มีจะเดิน
ธรรม
มามิ
ช้าลูก
ทั้งสิบประการนั้น
มามิเดินช้า
แก่พระมหากษัตริย์ของตนและกับแก่ประเทศชาติบ้านเมืองของตนด้วย
ไม่ค่อยมีคนขอถอดแมสก่อน
ที่คือสรุปเกี่ยวกับเรื่องราชธรรมสิบประการนั้นก็จบเรียบร้อยแล้ว
คนท้องหายใจไม่ออก คนท้องเหนื่อย
เป็นอันว่าเรื่องราชธรรมทั้งสิบประการครบถ้วนบริบูรณ์
รอบันไดครับ
จึง ขอยุติ
จริงๆตอนแรกอะเราไม่คิดว่าเราจะ
การพูดเรื่องราชธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้
ขึ้นมาหรอกนะเนี่ย
ขึ้นสิ
คือทำ
ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน
ปีละครั้งเราต้องขึ้น
ปีละสองครั้ง
เออปีละสองครั้ง
นั่น
วันเกิดลูกกับวันเกิดพ่อ โธ่ลูก จริงๆก้าวทีละสองอ่ะ อาจจะดีสักกว่านะ
เออ
โอ๊ย เมื่อย <laughs> เมื่อยขา
อ่ะ ขึ้นมาเร็ว ดู อ่านใดๆไม่ออกเลยหน้าจอแบบ ไม่เห็นใดๆเลย
ท่านผู้ฟังทั้งหลาย
ถึงแล้วตรงนี้แหละจำได้
แม่หอบแล้วเนี่ย
รายการธรรมะสำหรับวันนี้
ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ค่ะ
จะขอพูดเรื่องราชธรรมซึ่ง
แต่ว่าเขาทำใหม่เลยแบบ
เป็น
ดู
ย้าย
ธรรมะข้อหนึ่งที่
มันหน้าตาเหมือนเหมือนกันหมดเลยเนาะ
เขาย้ายไปหมดละ
ทราบกัน
จริงเหรอ
แล้วโดยทั่วไป
เออ
ย้ายไปตรงไหนอ่ะ
มีชื่อ ปกติจะมีชื่อเนาะ
อันนี้ก็มีอยู่นะ
ว่าขันตินั้น มีความหมายอย่างไร
นี่ก็ยังมีชื่อนะ
แต่ว่าอาจจะจางอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีแต่วิธี ที่จะปฏิบัติเท่านั้นเอง ว่าเราจะปฏิบัติธรรมะข้อนี้ ได้สักมากน้อยแค่ไหนเพียงไร
อ้าว อันนี้ก็เป็นงานของเราแล้วเราต้องหา
แต่ว่า
หาระฆังกวี
ถึงกระนั้น
แล้วเราว่าเขาน่าจะเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่า
เมื่อยกเอาเรื่องขันติมาพูด
เหมือนว่าเขา
ก็ควรที่จะได้
เขาสลักใหม่แล้วไง
พูดถึง
หรอ
ความมุ่งหมาย
ใช่
แต่ว่าจางๆนี่คือชื่อนะคะแต่ว่าไม่
ของขันติไว้บ้าง
อ่ะไหนเราลองขึ้นไปข้างบนสิ
เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้ทบทวน
เผื่อเขาจะเอาของเธอขึ้นไปข้างบนอีก
และอาจจะได้ มอง
เดี๋ยวจะขึ้นต่อไปเหรอ
ไปใน
เพราะไงมันก็ต้องขึ้นมาเพราะว่าทางลงมาอยู่ตรงนู้น
แง่ ของการที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติ จึงจะขอ กล่าว เป็น
อึ๊บ
ความหมายกว้างๆของคำว่าขันติ ไว้ก่อน
เออ
แล้วจึงจะขอพูดใน
เข้าด้านในไม่ต้องถอดรองเท้า
เรื่องคือการปฏิบัติ
ระวังรองเท้าหาย
ธรรมะข้อนี้
ขึ้นลงประทาง
ขันติธรรมนั้น
Do not take off your shoes.
นอกจากจะ เป็นราชธรรมแล้ว
Do not take off your shoes.
ไม่ควรแสดงไว้
ไปดู
เข้าด้านในไม่ต้องถอดรองเท้า
ในที่เหมาะ
ระวังรองเท้าหาย
ก็คือทั่วๆไป
ขึ้นลงประทางครับ Do not take off your shoes.
ยังไง หนูหนูหนู
เข้าด้านใน
ติดพระอาจารย์กรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง
ไหวไหม
เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
เข้าด้านใน
มันถามยัง
อิจฉิตังปัตถิ
ไม่ต้องถอด
ยังไม่
ตังตุม
รองเท้า
ถาม
หัง ขิปปะเมวะ
ระวังรองเท้าหาย
สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ขึ้นลงประทางครับ
จันโทปัณณะระโสยะถา
พัดลมเย็นลูกเข้ามาเร็ว
ตกลงเขาให้ถอดรองเท้าหรือ
มะณิโชติระโส
เดี๋ยวเขาไปถอดข้างใน
ยะถา
ถือไป
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต
จริงๆเขาบอกว่าไม่ต้องถอดแต่ว่าถอดดีกว่า
ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโนจัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ขอบคุณนะคร
เดี๋ยวออยลองัไปถามเจ้าหน้าที่เอาเปลือก
บโอ้ยขอบคุณ ดาว
อะไรนะ
ขอบคุณคุณใบเฟิร์นนะส่งให้เราหนึ่งพันดวงขอบคุณคุณโซน่าส่งมาห้าร้อยดวงคุณอารยาห้าร้อยดวงขอบคุณครับคุณอุไรเปส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะครับ
ถวายไว้เราหาของตัวเองไม่เจอ
เขาเปลี่ยนไปแล้วมั้งเขาย้ายใช่ไหมครับระฆัง
เขาน่าเขามีการย้ายที่ถูกไหมคะพี่
อ่ะจะย้ายอยู่อ่ามันสลับไปสลับมาให้มันได้ขนาดของเขา
เขาย้ายไปหมดแล้ว
อ๋อให้ได้ขนาด
ตั้งแต่ปรับปรุงที่ได้หัวเนี่ย
อ๋อ
อ๋อลองลองลองดูตรงรอบๆมันอาจจะเคลื่อนไปอยู่ตรงที่มันใกล้เคียงกันตั้งแต่ตั้งแต่ทางขึ้น
ก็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 ทางลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนมากเขาจะเอาขนาดมัน
ครับ
อ๋อโอเคค่ะได้ขอบคุณลง
เออ ไป ไม่ซีเรียสหรอก
อ๋อไม่แค่อยากรู้คือถ้าสมมติว่าหาไม่เจอแล้วคราวคราวหน้าก็ได้ไม่ต้องเดินขึ้นมาไง มันเหนื่อย
เอาไหว้พระก่อนไปทุจ้าเหรอลูกพระบรมสารีริกธาตุ
เขาอยากเข้าไปข้างในเขาอยากเข้าไปว่า
โอ้
โอ้ยถอดรองเท้าให้เขาก่อน
ไปไปพี่ฟ้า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 ไปเร็วพี่ฟ้า
ไปไหนแล้วล่ะ รีบกลับมา กลัว อ่ะมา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 
สวยนะมึงเนี่ย
ค่อยๆลงลูก
หนูขึ้นไปชูจ้ายัง ไป ไปเราลงไหม
ลงกันปะ วัดอะไรอันนี้วัดภูเขาทองครับวัดสระเกศ
มันโอเค ไปไปไป
แล้วต้องขึ้นไปเหรอลูก ต้องขึ้นมา นะ จริงๆเขามีนี่ทางขึ้นสวรรค์
ไม่ขึ้นแล้วลูก
พี่ชะพี่ฟ้าอยากขึ้นเหรอ
โอ้ย อ่ะแล้วมันลงทางไหน
อ๋อแต่อาจจะต้องขึ้นน่ะไม่งั้น
ขึ้นแล้วก็ต้องลงไปฝั่งนู้นไง
ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋ออ่ะขึ้นทางลงค่ะ จ้า
ขึ้นสวรรค์ค่ะ
อ่ะหนูขึ้นก่อนเลยลูกมันมีช้ามาก
ขึ้นสวรรค์นะคะ
โอ้ยระวังหัวครับเดี๋ยวเราลงกัน
ทางขึ้นสวรรค์ ระวังหัวนะทุกคน
ไม่แต่รองเท้าได้
เฮ้ย
ระวังคนที่ต้องระวังอ่ะคือเธอแล้วก็น้องใหม่
เดี๋ยวก็รู้แต่เราเราเราอะน่าจะรอด
อ่ะเราไปลงเลยแล้วกัน เขาเหนื่อย ไปเราหาทางลงเลยแล้วกันค่ะ
เนี่ยทุกคนเขาทอง แต่ว่าเขาน่าจะเอาระฆังไปแล้วแหละที่รัก
ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาถวายใหม่ ถวายคล้องเลย
<laughs>
ใหญ่ๆ
เอาแล้วต้องค่อยๆลง
ไปลง ยังดีที่ไม่ได้เขียนว่าทางลงอะไรนะ <laughs> ทางขึ้นสวรรค์อย่างเดียว นี่คือลงไปจุติ
ทำดีจนหอบอยู่เนี่ย ระวังหัวนะจ๊ะสูงสูงเท่าไหร่ ไม่รอด
อ่ะเดี๋ยว
ถ่ายถ่ายคืนทำไม อ่ะวันนี้เราพาทุกคนมา เที่ยววัดนะคะ
นะ
วัดภูเขาทอง
ว่า เรา
หรือวัดสะเกษนั่นเองนะเป็นวัดตั้งแต่สมัย
แล้วเราค่อยหาทางทำลายทีหลัง
รัชกาลที่เท่าไหร่ล่ะสองหรือเปล่า
มานอนทีหลังซึ่งลักษณะอย่างนี้ก็มีกันมาก
บีมนี่วัดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่
มีในสังคมมากเหลือเกินบางคนทำตัวไม่มีอะไรพอเขาว่าเขาด่า
โอ้ น่าจะรัชกาลที่หนึ่งที่สองเลยอะ
เขา
ที่บอกว่ามาสระ
ชี้
ใช
มาสระ
ก็
่
ผมเสร็จแล้วก็ไปลบป่ะ
เขาต่างๆก็เฉย
เอ๊ะ มาสระผมแล้วไปทำอะไรนะ
ไม่แสดงอาการรู้สึก
<laughs>
หวั่นเสียวอะไร
แต่ผมแล้วก็เข้ามาหาพระเจ้าตากไง
เหมือนกับเป็นที่ดูไปแล้วทำไม
เอ๊ะต้องรัชกาลที่หนึ่งแล้วแหละ
ใช่
แต่ทั้งนั้นไม่จริงใจ เก็บไว้ในใจก่อนคิดว่าอ๋อเวลานี้เราไม่ แต่ว่า
โอ้ไหวแล้วลูก
ต่อจากนี้ไปเมื่อมีโอกาสเมื่อไรแล้วก็ ถึงฆ่าถึงแกงกันได้ อย่างนี้ก็มีมากขอให้ท่านทั้งหลายต้องระวัง
ถึงไหนก่อน
หัวกระแทก
อาจจะไม่ใช่บ้าน
เห็นใคร
อันนี้นี่
ถูกกระทบอารมณ์
อ่าไหนดูซิตรงนี้มีหรือเปล่า
เป็นรูปเป็นเสียงเป็นสิ่งอะไรก็ตามแล้วเหมือนกับว่าไม่สะเทือนไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหว
เฮ้ยเออแถวนี้หรือเปล่า
ได้ยินคำด่าก็เฉยคำต่อว่าก็
เออใช่
เออแถวนี้หรือเปล่า
เฉย อย่านึกว่าคนนั้นมีขันติ ที่ถูกต้องตามธรรมะอย่างเดียว
อันนี้อันนี้
นี่เหรอ
อาจจะคิดหนทางอยู่
ใช่ไหมใช่เหรอ
เผลอเมื่อไรฉันก็จะต้องฆ่า
เออ
เฮ้ยใช่ด้วย
เห็นไหม
เผลอเมื่อไรฉันก็จะต้องทำลาย
จำได้แต่ไกลเลย
เออใช่อันนี้
อย่างนี้มากเหลือเกิน
อ่า
บางคนแสดงตัวเป็นนักธรรมโมธรรมะ
ใช่เขาย้าย
อันนี้ทุกคน
แล้วก็ทำเป็นคนมีขันติมีความอดทนใครด่าก็ยิ้มเฉย
ต่อไปใครจะมาตีระฆังกวีนะคะ เธอจะมาแบบว่าเออขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ลงไม่ได้นะ
แต่ว่าเผลอไม่ได้
เธอต้องวนหนึ่งรอบ
พอวันได้โอกาสเมื่อไรแล้วเอาแล้วจุดเพลิงแล้ววางเพลิงแล้ว
นี่เป็นกุศโลบายของทางเราให้คุณเยี่ยมชมวัดได้ทั่วถึง ขอขอสักหน่อยนึง
มากเหลือเกินนัก ธรรมะแบบนี้นะมีมากเหลือเกิน
ผัวรักผัวหลง ผัวเปย์ไม่อั้น
ขอให้ระมัดระวังกันไว้ชอบวางเพลิง
<laughs>
เอามาอ่ะ
เผากันทั้งเป็นๆเนี่ย เผากันอย่างชนิดที่ไม่มีคุณธรรมเลยละ อ่าแล้วก็ สังคมก็ยอมรับกันว่าแหมคนนี้เขาดีนะ
สบายใจแล้วกวีสบายใจแล้วรู้เลยเมื่อ
เขาจะ
อ่ะ
กี้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่อยู่แล้วแหละ
ว่าเขาก็เฉย ไม่มีอะไร แท้ที่จริงไม่ใช่เฉยเปล่า
ไม่อยู่แล้วล่ะที่รักไม่เป็นไรหรอกเครียด
เฉยเพื่อต้องการที่จะ
ไม่เป็นไรหรอก
แต่ไม่
วางเพลิง
แต่คือน้ำตา
เครียด
ทีหลัง
นอง
พวกประเภทนี้นะระวังให้ดีสังคมปัจจุบันนี้ ขันติที่ถูกต้องของพระพุทธเจ้านั้นจึงต้องเป็นน้ำอดน้ำทนข่มไว้ได้
แฮปปี้
แล้วก็หาทางให้ดีที่เป็นความโลภความโกรธความหลงความเครียดแค้นเหล่านั้น ค่อยละลายไปเบาบางไปหา
ว่าวันไหนเราเอาทองมาแปะเพิ่มก็ยิ้ม
ยไปในที่สุด ที่เรียกว่าใช้คำศัพท์ว่าวูปสมะ
ลืมพกทองมาเนาะ เอามาแปะเพิ่มซ้ำรอยเดิมอย่างนี้ไงจะได้สวยๆ
นี่แหละขันติเป็นอย่างนี้ขันติในทาง เพราะฉะนั้นขันติในทางพระพุทธศาสนาต้องมีลักษณะของการข่มไว้ในเบื้องต้น
พออยู่นานๆแล้วเขาก็จะสึกอย่างนี้เนาะ
และพยายามที่จะให้ดับลงให้สลายไปให้
อืม
โอ้โหลูกฉันเล่นกายกรรมเธอ
เบาไป ให้หมดไปเป็นที่สุด
ลูกฉันสนุกมากมันกระโดดลง
ที่เรียกว่าวูปสมะ
ไหน
จึงมีธรรมะและวูปสมะเป็นสัทธรรมะ
พี่ๆระวังเด้อ
นี่แหละคือขันติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสอนเรื่องน้ำอดน้ำทน เพื่อจุดประสงค์ที่จะให้คนรู้จักข่มใจข่มไว้แล้วก็รู้จักหาวิธี ที่จะให้สิ่งไม่ดีในใจนั้น ละลายไป บรรเทา
เสียงพุทธทาสค่ะ
ไปเบาบางไปหมดไปในที่สุด เช่นเกิดความเครียดแค้นเกิดความชิงชัง
โอเคปะ
โอเคเดินลงโอเคอยู่
เกิดความไม่พออกไม่พอใจ
เดินขึ้นเมื่อกี้เมื่อยขามาก
ไม่ใช่ว่าคอยหาโอกาสที่จะทำลาย แต่ว่าค่อยให้เบาไปค่อยให้ ละลายไป
ถ้าจะเรียกว่ามองไม่เห็นคนดูลดลงไป
ไม่ให้ทุเลาลงไปไม่ให้เกิดขึ้นมาเป็น
ทุกทีทุกที
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะถึงรถละ
สิ่งที่ไม่ดีในใจไม่ให้เป็นพยาบาทไม่ให้เป็นอาฆาตไม่เป็นความเครียดแค้น
<laughs> เดี๋ยวเราไปหยุด Live กันตอนที่เดินถึงรถแล้วนะ
ไม่ให้เป็นการคอยหาโอกาสในการที่จะฉกชิงที่จะฉวย
กำลังจะต้องไป
เออ
เอาประโยชน์ต่างๆเวลานี้ฉวยเอาประโยชน์ยังไม่ได้เพราะเขารู้เท่ารู้ทันกันแล้ว
ถ่าย ให้เจอลูก
คอยไว้ทีหลังก่อนอย่างนี้ก็ไม่ไม่ถูกต้องไม่ใช่เป็นขันติของพระพุทธเจ้า ขันติธรรมคือความอดทน เมื่อ
ขอบคุณคำอวยพรทุกคนด้วยนะมีคนบอกสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ความอดทน
คือที่พ่อเดินช้าอยู่เนี่ยเพราะว่าพ่อต้องช่วย
Happy Birthday
อุ้มชูแม่อยู่นี่
ต่อสิ่งที่มา ภายนอก
นักท่องเที่ยวเยอะนะ
อืม
เขานั่งสำล้อ เขามาทัวร์ในวัดกัน อุ๊ยกิ้งกือตายปะเนี่ย อุ๊ยยังไม่ตาย
พี่รักโอ้โหพี่รักมือหยิกกิ้งกือ
อุ๊ยเขามีเลือดออกแต่ว่าช่วยไม่ช่วยไม่เป็น เอาไปไว้ตรงดินแล้วกัน อยู่ตรงดินนะ โอ้เจ็บกว่าเดิมปะเนี่ยโยนลงไป
หมามีเดินระวังนะมีคนบอก คือหมามีบอกหมามีว่าแบบหมามีไม่ต้องมาหรอก หมามีบอกว่า จะมา
โอ้ร้านกาแฟมันปิดเถอะเลยต้องเดิน
หมามีดื้อมาก
ประเทศไทยดินแดนไมโครเวฟ แต่ถ้าใคร ได้ไปเมืองที่แบบหนาวๆอย่างเช่น จุงฟาวอะไรเงี้ย จะคิดถึงเมืองไทยนะ <laughs> บอกเลย
ถึงแล้ว ดูลูก ขึ้นรถหลับแน่นอน
พ่อดูดูแก้ม
แก้มจะแตกแล้วเนี่ย แดง
โอ้ยโอ้โหลูก มันแดงเกินไป
พี่ธีรถมานะ ก็ปุ๊กเพิ่งขึ้นมา
ไป
หาที่จอดรถได้เหรอ
พี่ปุ๊กเหรอคะน่าจะเพิ่งคิดได้ว่าต้องเดินแล้วก็พี่
ไอ้กังขนมกังขนมกังขนม
ขึ้นบนกันดีกว่าลูกป่ะไม่ใช่ขึ้นบนขึ้นรถกันดีกว่าลูก
มอเตอร์ไซค์มา โอ้ย ไปขึ้นรถแก้มแดง
เย็น
คุณคำอวยพรนะอยู่เย็นเป็นสุขขอบคุณนะครับ
มามีต้องล้างมือด้วยเมื่อกี้มามีฉุดกิ้งกือมาขาติดมือมาสอง สองขาสองขา ขากิ้งกือติดมือออยมาสองขา
จริงป่ะ
จริง นี่ไง เมื่อตะกี้นางแบบคงบาดเจ็บสาหัส
ปะปุ๊กวิ่งมาแน่เลยวะ
เอาเอาร่มกลางขึ้นไปด้วยนะ ไม่เอาร่มกลางพวกเราแต่
กระโดดลงมา
ฮะ
ไม่ทันแล้วลงมา โถสงสาร
มาแล้ว มาบีบีเดินอยู่ตรงนี้คนเดียวนะ ไม่ว่ามีมากเลยนะ
ไป เดินไม่ไหวแล้วพี่ฟ้าโอเคป่ะ ขึ้นรถละขึ้นรถละ
เราไม่ไหวแล้ว
เธอท้าวเวสสุวรรณปังเปิดซับ
เอาสักหน่อยเลยใช่ไหมอื้อหือ แทบตัก
พี่หมูไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอลูก
รู้สึกดี เอามั้งไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้วนะ ปังเปิดซับนะกวี
อ่ะอ่ะนี่
อ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายอย่างนี้ด้วยนะ ให้ทุกคนแบบจะได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อันนี้คือท้าวเวสสุวรรณปางเปิดทรัพย์นะคะ
สิทธิเตโชมหาราชาโน
สามารถที่จะ
ท้าวเวสสุวรรณโน เทวปุตโต
ไหว้กันตรงนี้ได้เลยเธอ
จตุโลกปาละเวสะพุสะมหาโภคามหาลาโภ ชโยนิจจังอหังวันทามิ สิทธิเตโชมหาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน
โอ้
เทวปุตโต จตุโลกปาละ เวสะพุสะมหาโภคามหาลาโภ
โห ดู คนที่เมื่อตะกี้บอกว่าไม่เป็นไร สวดดังมาก
ชโยนิจจังอหังวันทามิ เหลือสามรอบ สิทธิเตโชมหาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน
นี่คือบทสวดนะคะ เผื่อใครอยากจะแคป
เทวปุตโต จตุโลกปาละเวสะพุสะ
แคปไปได้เลย แคปแคปแคป
มหาโภคามหาลาโภ ชโยนิจจังอหังวันทามิสิทธิเตโชมหาราชาโน
นี่
ท้าวเวสสุวรรณโน เทวปุตโต จโต จตุโลกปาละ เวสะพุสะมหาโภคามหาลาโภ ชโยนิจจังอหังวันทามิ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
สิทธิเตโชมหาราชาโน
ตอนนี้ก็คือ
ท้าวเวสสุวรรณโน
เป็นที่เลื่องลือมากๆ ในเรื่องของพุทธคุณ ในเรื่องของเมตตามหานิยม ในเรื่องของ มั่งมีสีสุขโชคลาภต่างๆนะคะ โห มามี
ปีนี้ปังๆหวยร้อยล้านครับ
บรรยาย โอ้โหพ่อพ่อ เมื่อกี้บอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ปังปังปะ
<laughs> อ่ะ ถือต่อ เธอ ไปวิ่งไปเปิดรถไป
เออ
ย้อนย้อนกลับมา ย้อนกลับมา เอาว่าต่างคนต่างไม่มีรูปเอาบอกเลย
ไม่ค่อยถ่ายรูปด้วยกัน
เออ
ไหน วรเวทไหนขอดูรูปวรเวทหน่อยแต่เราเข้าไปกดไลค์
รูปที่เธอลง รูปที่เธอลงอะไร
แต่เราเข้าไปกดไลค์ละ จะให้ทุกคนดูไง รีบไปดีกว่าปะหน้านี่ร้อน โอเค
ไปลูก
ดูกันหัวใจขึ้นไปเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
พี่แมวสบายขึ้นรถป่ะ
อ๋อ
ขึ้นรถกันไหม
เปิดแอร์ไหม
โอ้ดูพี่ธีร์แขนดิ
ดูว่าปุ๊กขี้
ดูว่าปุ๊กดิ
ระวังลูก
เราอยู่ในร่ม
อยากอยู่ในร่มอยากให้กางให้หน่อย
โอ้โห เดี๋ยวมาจากไหนเอาพี่ไออารมณ์ใช่ไหม
อันนี้นี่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 
เอาร่มบีมด้วย
ไปอ่ะอันนี้ถ่ายก่อน เดี๋ยวไปสตาร์ทรถ
ไหนอารมณ์
โอ้จิ้มหน้าโอ้โอ้
ดูสองเด็ก
เหนื่อยไหม
หนูไม่ไม่มีทิศทางเลยลูก
ทางนี้ทางนี้
ได้ข่าวว่าหูแดงนะลูกเอ้ย
ไปทางนู้นครับ
เวลากลางร่มหนูอย่าบังทางตัวเองสิเออเอาให้เห็นทางด้วยลูก
อย่างนี้
หนูอ๋อน้องพี่เป็นดรัมเมเยอร์แล้ว
อ่ะไป
เออเป็นสาวเชียงใหม่แล้ว
ไปไปไป เงยหน้าหน่อย มองไม่เห็นทางลูก อุ้ย
จริง ฟ้าคือครึ้มมากแต่แดดก็คือแบบ
มาป้าปุ๊ก
ที่สุด ดีนะเนี่ยมามีใช้ชูกะ ยู วี Perfect Protection โอ้ tie-in
มีแบบว่าจะพูดหรือยัง
สู้แดด
ไปแล้วเร็วเร็ว
แต่ถึงเราจะทากันแดดเราก็ไม่ควรจะสู้แดดนะเธอ มันเป็นแค่แบบเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรอย่างงี้ มีไว้เหมือนใส่ชุดเกราะเธอเข้าใจไหมใส่ชุดเกราะก็ไม่ใช่ว่าเออวิ่งผ่ากระสุนเนาะหลบได้ก็ดีกว่าอย่างงี้
เจ็บน้อยหน่อย
เจ็บน้อยหน่อย
ที่เดิมให้ฉันเดินมาใหม่ นี่นะ ออกนี่เลยต้องออกนี่เลยนะ
ขับรถมารับด้วย
โอ้ยโอ้ย
อ่ะเธอฉันถึงรถแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้จนลูกขึ้นรถ
มาแล้วขึ้นรถลูก ไหนขอร่มคืนหน่อยครับ
ขึ้นร่มพี่พี่พี่โบลูก อ่ะพี่ขึ้นรถแล้วก็พี่ถอดรองเท้า
นี่
ให้พี่ถอดรองเท้าครับ
เรียกคือเอวี
อ่ะได้ได้ขึ้นเองอ่ะ แล้วมันไม่ร้อนเหรอลูกเนี่ยจับรถเนี่ยลูก
อ้าว
ร้อนควันควันออกปากเลย
เอาเอาเอาอยากขึ้นอยากขึ้น
หนูจับตรงนี้สิพี่ธี
นี่นี่นี่
พี่ธีจับตรงนี้
มีที่จับ ไม่สนตอนนี้
นี่จับตรงนี้จับตรงนี้
อึ๊บอึ๊บ
จับตรงนี้เออ เดี๋ยวใจเย็นๆลูก มันร้อนมันร้อน
จะแทรกตัวเข้าไปข้างในเพราะว่า
พี่ธีใจเย็นๆ นี่ลูกฉันถ้าขึ้นรถไฟที่ญี่ปุ่นก็คือได้นะ ก็คือมี skill ในการเบียดเบียดเสียด
เราอยู่ข้างนอกลูกอยู่ข้างใน
เออ
รองเท้าอ่ะรองเท้าอยู่ตรงนี้นะ
ดูหน้าน้องพี่ ลูกหนูไปยกข้าวสารมาหน้าเหนื่อยมากเลย อ่า ป้าปุ๊กฝากดึงเบาะลมด้วยนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มนุษย์มานี่เลยอย่าเยอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
See you
มีมีให้มันมีกำลังด้วย
เออเดี๋ยวมามีไปด้วยลูก
แป๊บนึงนะลูก
เออใจเย็นสิ
บ๊ายบายทุกคนอ่ะไลฟ์อยู่ใช่ไหมยังไลฟ์อยู่ใช่ไหมโอเคทุกคนบ๊ายบายนะครับ
ได้
บ๊ายบายนะครับ
หืม
รู้ว่าพี่หน้าแดงมาก
ว่าเยด้วย
น้ำมนต์ตามไปไหม
ทุกคน บ๊ายบายขอบคุณมากนะครับที่อวยพรกันมานะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
แต่ว่าที่บ้านก็ไม่ได้จัดงานอะไรนะ ก็แค่แบบ
แม่
แต่ขั้น
พ่อแม่
ที่บ้านเราก็ไม่มีอะไรแล้วเนอะโอเค
ไม่มีอะไรแล้ว
จะอะไรนะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับเจอกัน บ๊ายบาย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 
คือถ้าจะเป่าอะก็อาจจะแบบดึกๆเลย